สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราอยู่กันที่เหมืองปิล็อกนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราก็ขับรถเดินทางจากกรุงเทพมานะครับ ใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเลยนะกว่าจะถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ใกล้ๆเลย ก็ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้เร่งรีบเลยก็ขับรถชิลๆสบายๆมานะครับ ส่วนเส้นทางในการเดินทางเนี่ยผมก็วิ่งทางนครปฐมนะครับ เข้าที่มุ่งหน้ากาญจนบุรีนะครับ ผ่านอำเภอไทรโยค แล้วก็อำเภอทองผาภูมินะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางมาที่เหมืองปิล็อกนะครับ ก็มีป้ายบอกทางตลอดครับ ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะครับ แต่ตรงช่วงทางแยกที่จะไปสังขบุรีฮะวิ่งมาที่เหมืองปิล็อกเนี่ยถนนจะค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งแล้วเขาก็จะมีการทำทางตลอดทางนะครับ อาจจะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้ แต่ก็เตรียมยาดมมานิดนึงนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยมันคดเคี้ยวคดเคี้ยวมากเลยนะครับ เหมือนอย่างกับเราไปแม่ฮ่องสอนเลยครับ ก็ใครที่เมารถก็เตรียมยาเตรียมยาดมกันให้พร้อมเลยนะครับ เหมืองปิล็อกเนี่ยเขาก็อากาศเย็นสบายนะฮะเย็นสบายตลอดทั้งปีเลย ขนาดตอนนี้เรามาช่วงปลายมีนานะครับ ก็อากาศช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าๆเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก องศาเองนะครับ ก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ อากาศกำลังเย็นดี ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แล้วก็สามารถที่เราจะเดินเล่นรอบหมู่บ้านได้ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบสบายเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยก็มาพักกันที่มจิสุดติ่งนะครับ ก็เป็นที่พักที่ผมแนะนำนะครับ ราคาไม่แพงย่อมเยามาก
ราคาห้องพักนะครับ ที่มาจิสุดติ่งนะครับ ห้องละพันสองร้อยบาทนะครับ
รวมอาหารเช้าด้วยป่ะครับ
รวมอาหารเช้าด้วยครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ กด sub หรือยังครับ กดไลค์หรือยังครับ รีบๆนะครับผม กด sub ให้เพื่อนผมด้วยครับก็จะไปเดินลนวนรอบๆหมู่บ้านนะครับ
ไปไหม
สิบห้านาทีก็น่าจะหมด <laughs> กลัวมึงล่วง
ไม่เป็นไรเฮ้ย
เออเฮ้ย อาหารปลา
ซื้อไปทำไมครับ
เราจะไปให้ปลาคาร์ฟฝั่งโน้น
ฮะมีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
มีปลาคาร์ฟครับ ตัวเท่านี้
จริงเหรอ
ไม่ใช่ครับตัวน่าจะเท่านี้อยู่ เอ๊ะถามหน่อยมัจจิสุติ่งนี่แปลว่าอะไรครับ
จะมีหมอก แปลว่าพี่ขอบคุณ
อ๋อพี่ขอบคุณ
ใช่ค่ะมะแปลว่าพี่ที่สุติแปลว่าขอบคุณ
จิสุติ่งแปลว่าขอบคุณอ๋อ
ใช่
จิสุติ่งครับผม
พี่ขอบคุณ ว่าอะไร
จิสุติ่งแปลว่าขอบคุณมะแปลว่าพี่เป็นภาษาพม่าทวายนะครับ ถ้าเรามาที่นี่เราก็ควรจะเรียนรู้ภาษาถิ่นเอาไว้
แล้วยังเรียนยังไงให้ลึกซึ้งครับพี่เติ้ล
เรียน ก็จะเรียนไงมาวันเดียวเอ้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยก็มาวันเดียว
หาเมียไงครับ หาเมียไงครับ
จะไปหาได้จากไหนแล้ววันเดียว
อะ
หาในบ่อนี่ก็ได้นะ
เออ
หาง่ายที่สุด
นี่นี่นี่เขาบอกว่าหาง่ายไปหาในบ่อนะ
ในบ่อ
ไปหาในบ่อด้วยไป ไปไปหาอาหารปลากันดีกว่า อืม
อ้าวหมาอยากกินอาหารปลาเอาให้หมากินหน่อยแล้ว อ่ะอ่ะลองดูดิหมากินได้ไหมอาหารปลา
เฮ้ยแดกได้
เอากินได้ด้วย
แดกได้ด้วย
โอ้ยหมากินอาหารปลา พี่ครับ ปลาปลาทำไมมันมีแต่ตัวผู้อ่ะพี่ ฮะ
ตัวผู้ตัวเมียไม่มามั้ง
มันไม่มีตัวเมียมีแต่ตัวผู้จริงๆนะเนี่ย รู้ไหมพี่ทำไมมันถึงเป็นตัวผู้ผมรู้ว่าตัวผู้
ไม่รู้อะ
เพราะว่ามันเป็นปลาครับ
<laughs>
เปิ้ลกระบอกปืนฉีดน้ำ นี่คือกระบอกปืนฉีดน้ำสมัยก่อนไงที่เขาไว้ฉีดน้ำในเหมือง
อ๋อเออ
เฮ้นะจริงเราไม่ต้องจองที่พักมาเลยนะเรามาเลือกเอาที่นี่ก็ได้นะ
เออจริง
คือถ้ามันเป็นช่วงไม่ใช่ high season นะเราก็มาเลือกเอา
จริงจริง เลือกได้เลย
มันก็แบบเราก็ชอบอันไหนเราก็เข้าพักเลย
เออจริงจริง
บางทีเราจองมาก่อนเพราะว่าอย่างอย่างตอนแรกที่แบบที่ผมจะมาเนี่ยผมก็ ดูใน Agoda เงี้ย search หาใน Google เอาอ่ะมันก็มี choice เลือกค่อนข้างน้อยนะแต่เรามาที่นี่มันไม่ใช่
อืม
long weekend หรือว่าเป็นช่วง high season เนี่ยเราก็มาเดินเดินเดินแบบเราก็ walk in เอาก็ได้
ใช่ดูหลังนี้ครับ
ที่พักนะครับไม่ได้มีแค่ริมน้ำนะฮะด้านหลังของริมน้ำก็จะเป็นถนนเล็กๆที่เอาไว้รถวิ่งด้านโดยรอบนะฮะก็จอดรถไม่ได้นะครับต้องไปจอดรถบริเวณด้านนอกแล้วก็เดินเข้ามาเหมือนกันแล้วก็ผมเดินมาเนี่ยเจอป้ายตรงนี้ฮะ ไป เขาช้างเผือกนะครับแปดกิโลนะฮะคงจะต้องขับรถนะครับเดินคงไม่ไหววันนี้เดินคงไม่ถึงแน่เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ
เขาช่าง
เขาเขียนเป็นภาษาไทยเขาช้างเผือกแต่ตัวอักษรมันจะคล้ายๆพม่าเลย
โอเค
นะไปทางนี้นะแปดกิโล
ทางนี้นะครับ
แต่ยังไม่เดินไปนะครับยังไม่เดินไป
ไปแล้ว
เรายังไม่เดินไปนะครับเพราะมันร้อน เดี๋ยวอาจจะถ้ามีโอกาสนะอาจจะลองดูว่าขับรถไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าต้องถามความสมัครใจเพื่อนๆก่อนว่าเขาจะเดินกันไหมแปดกิโล
แต่มันมี
เดินกลับก็สิบหกนะครับ
มีเช่านะมีรถเช่า
มีเช่าอ่ะโมไซค์หรือรถกระบะ
รถรถรถกระบะ
รถกระบะ
ส่วนใหญ่เขาแบบจะเช่าตอนเช้าอ่ะขึ้นไปอ่ะเออ
เอาล่ะโอเค สามห่อยี่สิบวัฟเฟิลพม่าเหรอครับ
รส
รสไรเติ้ล
รส ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่กับชีส
ราสเบอร์รี่โยเกิร์ต กับ
ชีส
ลิชชี่ เอ๊ะไม่ใช่ลิชสีดวง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่วะลิชชี่อ๋อ
ชีส ชีสก็พี่
เอาชีสอ่ะเห็นเขียนลิชลิชลิชชี่วะ แม่งเหมือนรส
นี่นะฮะมาถึงเหมืองปิล็อกอย่าลืมซื้อเปลือกไม้นะฮะป้ายไม้นี่เขามีหลายแบบเป็นลูกกุญแจก็มีฮะเราคู่กันเหมือนอยู่เกาหลีนะจ๊ะเกาหลีอ่าหรือว่าจะเป็นหมีภูน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เป็นแผ่นให้เขาเขียนฮะเขียนอะไรก็ได้พี่เขาบอกคำอวยพรชื่อเรารักพ่อรักแม่รักภรรยารักเพื่อนหรือจะด่าใครเกลียดใครได้หมดเลยฮะเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผูกกันข้างหลังกันอ่าเดี๋ยวผมไปดูว่าไปแอบดูกันว่ามันมีใครเขียนอะไรกันบ้าง ตอนแรกอ่ะผมมองไกลๆนะมองไอ้นี่มันนึกว่าเป็นแบบเขาเรียกไอ้ใบต้นสักเขาเอามาผูกกันเดินมาใกล้ๆมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นเปลือกไม้ที่เขามาเขียนไงมาดูนี่ดูนี่ ขอให้มีความสุขรวยๆนะจ๊ะนี่ ไอเดียดีมากนะเนี่ยเราบอกตรงเลยมันเป็นไอเดียที่ดีนะก็แบบเรามานะแล้วก็ควรเขียนที่ระลึกเวลาเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะมาตามหาป้ายของเราว่ามีคนขโมยไปหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ากลับมาคงไม่เจอครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินแล้วที่เขาผูกมันเป็นเชือกอะนะทุกวันนี้มันโดนน้ำโดนแดดมันก็เปื่อยลงหล่นไปข้างล่างก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะฮะที่เป็นอะไรที่เรามาแล้วแบบเออมันก็น่าจะทำนะ พี่ครับขอขอถามหน่อยสิครับเผื่อเพื่อนๆเขาอยากไปเที่ยวขึ้นไปข้างบนมีไปไหนบ้างเนี่ยพี่
อ่า อ่า ที่เที่ยวเอาเอาแบบทั่วๆเลยไหม
อ่าทั่วเลย
ก็จะมีตอนเนี้ยที่เขาเพิ่งเปิดก็จะมีชายแดนช่องมิตรภาพนะฮะไปดูอ่าชายแดนพม่า
ชายแดน ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีของขายนะเป็นแค่แบบว่าเป็นช่องเขาที่เขาตัดไว้
อ่า อ่า
เพื่อที่จะผ่านพม่าสมัยก่อน แล้วก็จะมีเนินพักศึกบนนี้ดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีน้ำตก
อ๋อ อ่าอยู่พระอาทิตย์ตก ครับ
น้ำตกจอกกระดิ่งนะฮะแล้วก็
อ๋ อ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเหมืองป้าเกณใช่ไหมตอนนี้เขาปิดไปแล้วเพราะป้าแกอายุมากแล้วแกไปลงไปอยู่กรุงเทพแล้วอยู่กับลูก
ครับ ครับ อ๋อ
เหมืองก็เลยปิดไปแล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นก็จะมีเหมืองสมศักดิ์อีก
แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเราจะขึ้นไปเนี่ยมันต้องแบบไปได้ทุกที่เลยปะหรือว่าต้องระบุว่าจะไปที่ไหน
อ่าไปได้ทุกที่ครับ ต้องถ้ารถพี่เป็นโฟร์หรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่แบบแบบเอ่อรถบริการขึ้นไปเนี่ยครับ
อ่าได้ครับไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่แล้วราคาราคาคิดไงพี่
ใช่ก็คุย อ่า อย่างนี้ถ้าสมมติว่า อ่าเนินช้างศึกเนี่ย
ครับ
ก็จะคิดแค่หัวห้าสิบบาทเพราะว่าหลักๆอ่ะช่วงเย็นก็จะมีขึ้นเนินช้างศึกอย่างเดียวแต่ถ้าช่วงกลางวันเนี่ยไปน้ำตกเนี่ยคิดหัวละร้อยน้ำตกจากกระดิ่งนะฮะ
ห้าสิบบาท อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ถ้าเพิ่มอุทยานด้วยก็เป็นร้อยห้าสิบหัวละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แล้วถ้า
ไปกลับเลย
แล้วถ้าไปทุกที่เลยอะพี่
ไปทุกที่เนี่ยมันแล้วแต่เจ้าของรถเขาว่าเขาเหมือนเหมาได้ไหมพี่ก็คุยกับเขาเลยเหมือนพี่มาแบบเก้าคนสิบคนกรุ๊ปพี่เงี้ย
อ๋อ ครับ
เหมาได้ไหมคิดราคาเท่าไหร่ทุกที่เลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ใช่แล้วแต่เจ้าของรถ
อ๋อ ครับ แล้วอย่าง อย่างช่วงเย็นเห็นเมื่อกี้บอกว่า ห้าโมงครึ่งนี่ไปไหนได้บ้างอะพี่
ก็ก็จะมีเนินช้างศึกนะครับเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะมองเห็นเนี่ยรอบเนี่ยสามร้อยหกสิบองศา
ไฮไลท์เลย เออ
รอบเห็นหมู่บ้านด้วยเห็นเขาช้างเผือกด้วยแล้วก็ฝั่งที่พระอาทิตย์ตกเนี่ยคือพระอาทิตย์เนี่ยพอเวลามันเริ่มตกใช่ไหมพี่มันจะเป็นไข่แดงแบบว่า
อ๋อ ครับ ครับ อา
คือมันจะเป็นเส้นแบบตัดภูเขาแบบสวยเลยใช่ครับแล้วมันก็ค่อยๆลง
อ๋อตอนห้าโมงครึ่งเหรอครับ
ใช่มันก็จะเริ่มลงเรื่อยๆครับ
อา คนละเท่าไรนะครับ
คนละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท ก็ไม่แพงนะ
ใช่
ห้าสิบบาท แล้วแบบก็คือขึ้นไปพร้อมกับ เอ่อ คนที่ไปด้วยกัน
ใช่ครับก็ประมาณ
คือเหมาไป ไปแบบเขารวบรวม
ใช่ครับ
ๆ ไป
ใช่เป็นเหมือนเหมือนรถเมล์แหละครับเป็นคิวรถอย่างเงี้ยครับใช่ก็
อ๋อเป็นคิวรถแล้วถ้ารถเต็มอะพี่ มีรถอื่นเปล่า?
มีครับมีรถในหมู่บ้านนี่มีมาสามสิบกว่าคันก็จะผลัดกันเข้าคิวอย่างสมมติคันนี้เสร็จปุ๊บคันต่อไปชื่อใครก็มาเข้าต่อ
อ๋อ อ๋อ
เต็มก็ออกเต็มก็ออก
อ๋อ ดีนะ
ใช่ก็มีทั้งวันมีจอดทั้งวัน
แล้ว มีทั้งวันแล้วแล้ว
กลางวันจะไปเที่ยวไหนก็ได้
แล้วช่วงเช้ามีไหมพี่?
มีครับช่วงเช้าก็เริ่มแต่ตีห้าครึ่งพระอาทิตย์ขึ้น
ตีห้าครึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะฮะ ไม่อาจจะเป็นห้าโมงครึ่งหรือพรุ่งนี้เช้าตีห้าครึ่งเราก็อาจจะได้มีโอกาสขึ้นไปที่เนินช้างศึกกันตอนตอนนี้ยังมีแร่อยู่ไหมพี่
มีครับมีทั้งภูเขาเลย
มีทั้งภูเขา
ใช่คือเหมือนกับว่าสัมปทานหมดเนี่ยจะต่อเขาก็ไม่อยากให้ต่อเพราะว่ามันจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติมันจะกลายเป็นเหมือนเขาโล้นไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้หยุด
อ๋อ ครับ ขยุด
พอไม่ต้องทำละอะไรเงี้ย
ส่วนมากจะเป็นแร่ดีบุกเหรอครับพี่
ครับดีบุกกับบุญแฟมก็จะมีสายทองบ้างครับเป็นบางสาย
อ๋อก็
ใช่แต่เมืองในนี้เยอะ
เหมืองเยอะ
มีประมาณเป็นสิบเมืองครับ
ก็ดีนะที่เขาแบบเลิกให้ทำไป
ใช่ครับ
นะ มันก็จะได้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราได้มาเที่ยวกันเนาะ
ใช่ ผมก็ยังเกิดไม่ทันหรอกต้องต้องถ้าพี่อยากรู้เรื่องราวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปคุยกับคนที่เขา
โอ้
อยู่ตั้งแต่เหมืองแบบว่าจนถึงวันเนี้ย
โอ้อืม
จะคุยกับเขาก็ได้เพราะแกก็มีรูปมีอะไรมีรูปเก่าๆมีรูปรถเก่าๆรถ
อ๋อ ครับ
สมัยขนแร่ไปเมื่อก่อนเนี่ยจะมีโรงลงโรงหนังเลยนะในหมู่บ้านเนี่ยใช่เพราะตรงนี้มันเป็นเหมืองรัฐบาลเป็นเหมืองใหญ่สุดเป็นเหมือนมหาลัยเหมืองแร่ครับ
ครับ ครับ อา ครับ อ๋อ
คนที่อยากจะเป็นช่างอยากจะรู้เรื่องการซ่อม
เออ
เครื่องอะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีโรงเรียน
ครับ
ก็มาอยู่เหมือง
ครับ
ได้ประสบการณ์ไม่ได้ตังค์ก็จริงแต่เราได้วิชาเพราะว่าเจ้าของเมืองเนี้ยคือเขาก็เป็นเหมือนเป็นพวกวิศวะพวกอะไรที่เขามารวมหัวกันเป็นเพื่อนกันสี่ห้าคนเนี้ยเขามาเปิดเมืองกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ใช่ครับก็
ครับ
เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนทั้งที่ศึกษาด้วยมันเป็นทั้งแบบเรียนรู้ชีวิตด้วยอะไรด้วยเงี้ยสมัยก่อนครับใช่ก็จะมีแบบทั้งชนชาติแบบมอญพม่ากะเหรี่ยง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอังกฤษด้วย
ครับ
แล้วคนจีนด้วยเขาก็จะแบบอยู่
นี่นี่ขนาดไม่มีความรู้นะเนี่ย โอ้โฮ
ไม่มันมีอ่ามันจะมีหนังสืออยู่เล่มเล็กๆหนังสือเกี่ยวกับหมู่บ้านอีต๋องอะแต่ผมหาไม่เจอแล้วเคยอ่านอยู่ตอนสมัยเรียนปใช่
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าตอนผมเกิดมาเนี่ยที่เนี่ยเป็นเมืองผีหลอกเลย
โอ้โฮ
แบบไม่มีไม่มีรถมาสักคันเลยช่วงยุคผมนะ
อาอา
อ่าสักประมาณปี สี่ศูนย์ครับสามเก้าสี่ศูนย์แล้วผมเกิดมาเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่มีนะตรงนี้จะเป็นบ้านร้างหมดเลยก็จะมีแต่คนแก่กับเด็กวัยรุ่นก็จะออกไปทำงานในเมืองเพราะตรงนี้มันทำมาหากินไม่ได้จะไม่ยังไม่มีการท่องเที่ยวนะตอนนั้นยังไม่มีคนรู้จักยังไม่มี
ครับ ครับ อ๋อ อืมอืม ครับ
เอ่อที่ผมจำได้ผมเรียนเนี่ยก็จะมีแต่พวกพวกออฟโรดอะ
ครับ
มาแจกของแจกพวกสมุดพวกเสื้อผ้าชุดกันนงกันหนาวสมัยก่อน
อ๋อ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเปลี่ยนไปเยอะก็จะเป็นแบบที่ท่องเที่ยวไป
เปลี่ยนไปเยอะมาก ใช่
นี่
แล้วนะเป็นเหมือน
ใช่ครับเป็น
อ๋อ
ก็คือบ่อเนี้ย
บ่อนี้คือ
แร่เนี่ยมันจะไหลจากข้างในเหมืองนั้นน่ะลงมาในบ่อ
เออ อ๋อ แล้วเราก็มาร่อนแร่อยู่ที่นี่
ใช่ครับ ถูกถูก
โอ้
คือแร่เนี่ยมันจะไหลมาเป็นทรายไม่ใช่ไหลไหลตามน้ำนะคือเขาจะฉีดเป็นเลนลงมาเลยเราก็มาร่อนเอาร่อนเอาทรายเอาดินออกเพื่อที่จะให้มันเหลือแต่แร่อย่างเดียวอะ
อ๋อ อ๋อเราก็ไปร่อน อ๋อ อืม โอ้โฮ แล้วพี่ยิ่งพี่เล่าว่าสมัยก่อนเป็นร้างไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
จาก จากตอนนี้กลายเป็นแบบ โอ้ คนมาเที่ยวเยอะเออ
เขาเขาถึงเขาถึงเรียกว่าหมู่บ้านผีหลอก
อ๋อ
มันก็เลยเพี้ยนมาเป็นปีล็อก
ปีล็อก อ้าว อ้าวเหรอ
ถูก
ปีล็อกนี่คือ
ปีล็อกเนี่ยมันมันคือจริงๆแล้วมันคือว่าผีหลอก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โฮ นึกว่าภาษา
พี่ไปอ่านได้เลยในเว็บในอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่มีคนเลยมี
อ๋อ
เนี่ยพี่เดินเตะกระป๋องดังทั้งหมู่บ้านอ่ะ เงียบมากเมื่อก่อนเงียบมาก
อืม โอ้โฮ แต่กว่าจะเข้ามาก็ค่อนข้างไกลนะพี่นะ
ใช่ครับรถคันหนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยโผล่แค่สองคันนะ
โอ้
<laughs> สมัยผมเด็กๆอะนะ
ยิ่งเล่ายิ่งยาวนะเนี่ย
ใช่
ยิ่งเล่ายิ่งรู้สึกถึง
ตอนเย็นน่ะถ้าพี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปคุยกับกับพ่อผมก็ได้เพราะว่าแกหกสิบกว่าแหละแกอยู่ตั้งแต่แกเป็นช่างซ่อมเหมืองซ่อมพวกเครื่องไงแกจะรู้หมด
เข้าไปถึง อ๋อ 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 โอเค
ใช่
ได้ครับ
ไป
ได้ครับพี่ขอบคุณ
โอเคครับ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผม
ขอบคุณมาก
พี่ขอบคุณ
ขนของกัน
ครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ครับ
โอ้โฮ ได้ความรู้มากเลยนะครับ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็คิดว่ามาเที่ยวโง่ๆไปอะ แบบเหมือนเราแบบมานั่งโง่ๆริมบึงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าทุกที่ทุก ทุกอนูของที่เนี่ยมี ความรู้เนาะ มีประวัติศาสตร์ เรียกว่าต้องมีประวัติศาสตร์ ทำให้เราอะได้ ได้เรียนรู้เนาะว่าทุกที่อะเราอะมาเพื่ออะไรทำอะไร เยี่ยมเลยครับผม มานะครับ ปิล็อก
ควอตซ์ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสอง ตัน เป็นสายแร่ควอตซ์แทรกเข้ามาตามหินแกรนิต อยู่กับแร่ดีบุกและบุมแฟมครับ อยู่บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ แห่งนี้นี่เองเองเอง
น้ำครับ เขียวมาก ใสมาก ผ่านการอบรมมาจากธรรมชาติ นี่คือน้ำแร่แท้ๆครับ ไป ลงไปดื่มสักจิบสองจิบไหม เอาไหม ไป จักไปเร็ว ตุ้ม <laughs> เขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเราลงบ่อนะ
ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อบำบัดเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกบกระแตกเลย
ใจหายเลย
มิตรภาพเนินเสาธงเนินช้างศึกนะครับ วันนี้เราจะไปชมพระอาทิตย์ตกกันที่เนินช้างศึกนะครับ พาไปสามจุดนะครับ ท่านละเจ็ดสิบบาทนะครับ
กำลังนั่งพวกเราฮะกำลังนั่งรถไปที่เนินช้างศึกนะครับ ไปฝั่งพม่ากัน
ที่นี่คือช่องลมนะครับ ผ่านเข้ามาตรงนี้คือพม่าหมด ลมจากพม่าเข้าไทย รับทรัพย์รวย ชายแดนพม่าครับผม ทางขึ้นเขาเนินช้างศึกครับ ถนนเละมากกว่านี้ เมื่อก่อนดีกว่านี้หน่อย
ดูจากภาพเลยครับ แบบเราถ่ายนี่โยกเยกโยกเยกกันเนี่ย
โอ้ เออไม่เป็นลูกๆเลย
เหรอ
เออ พี่ไม่ไหวเลยนะพี่
หน้าไหนนะพี่
หน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าเนี่ยหน้าเนี่ย
หน้านี้แหละ
นี่เห็นว่ามันก็เขียนสายอื่นเนี่ยสายอื่น
เออไหลหื่น
สายอื่นนี่หน้านี้แหละพี่
หน้านี้แหละ
อันนี้เขาอะไรเนินช้างศึกเหรอ
ใช่ครับ
เนินช้างศึก นี่นะครับเนินช้างศึกแบบนี้
ชายแดนไทยพม่าครับอย่างเงี้ย
ชายแดนไทยพม่าใช่ ไปครับไปดูกันดีกว่าเนินช้างศึกข้างบน
บริเวณด้านล่างที่เพื่อนผมนั่งอยู่นี่นะครับ ก็เป็นหลุมหลบภัยนะเวลาเขาทำศึกสงครามกัน ก็จะเข้าไปในป้อมนี้นะฮะนี่ ป้อมนี้นะครับน่ากลัวมากเลยครับ เพราะว่าเป็นที่ที่เขายิงรบกันฮะ
ตอนนี้นะครับหมอกแบบเต็มพื้นที่มากๆเลยครับ แพนไปครับผม แพนไปแพนไปติดผมไหมติดผมไหมติดผมหมอกทั้งนั้น ตอนนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบองศาน่าจะได้ หนาวจัดครับแต่ผมไม่กลัวผมชอบ หมอกบวกกับฝนอีกหน่อยนึง เนินช้างศึกมาให้ได้ กดซับยังกด subscribe ด้วยนะครับกด sub อะไรวะกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม เราเราไปทริปเจ็ดสิบบาทมานะครับ ไปสามที่ ไปเนินธง
ช้างศึก
ช้างศึก แล้วอะไรอีกอันนึงวะ ชายแดนพม่านะ
เขาช่อง เขาช่องลม
ไม่จำไม่ได้ว่ะกินข้าวก่อนได้ไหมครับ
โอ้
อาหารเช้าของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มไก่นะครับ สบายๆเหมือนที่อยู่บ้านเลยครับผม
นะครับ ดูคลาสสิกมากเลยครับทำให้อาหารเช้าข้าวต้มเช้าในวันนี้ ดูคลาสสิก ไม่เหมือนใครจริงๆครับ ไม่เกรงใจใคร
ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดชมวิวเหมืองปีล็อกนะครับเป็น อาคารที่อยู่สูงที่สุดนะครับที่ผมเห็นมานะฮะแล้วก็ด้านหลังนะฮะตรงนั้นนะครับที่อยู่บนเนินเขานั่นคือเนินช้างศึกนะครับที่เมื่อวานที่เราไปกันมานะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็คือจะเป็น เนินเสาธงนะครับก็ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนท่านไหนมาที่เหมืองปีล็อกเนี่ยก็อย่าลืมมาบริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมองวิวสามร้อยหกสิบองศาทั่ว เหมืองปีล็อกได้เลยนะครับ บริเวณสองข้างทางนะครับ หลังบริเวณบ่อน้ำนะฮะก็จะเป็นหมู่บ้าน เล็กๆนะครับแล้วก็จะมี คนที่อยู่อาศัยที่นี่ฮะเป็นคนพื้นเมืองนะครับแล้วก็อาคารบ้านก็จะเป็นไม้แบบเก่าๆด้านในแบบตกแต่งเป็นแบบสมัยก่อนเลยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายของชำนะครับก็มีขายทุกอย่างเลยครับ ขนมอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีหมูมีไก่นะคะ
เสียงเสียงครับเสียงก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านครับ
อ่า
มาแล้วครับที่นี่ ไม่มีโต๊ะป่ะ
อ้าว
ไปเถอะกลับดีกว่า
มีอยู่นะ
ไหนเตาถ่านอยู่ไหนครับพี่
เตาถ่านอยู่ฝั่งนี้จ้ะ
อ่าไปถ่านเตาถ่านก่อน
อืม
เราต้องไปถ่ายเตาถ่านกันของแท้เปล่า ถ้าเตาแก๊สไม่กิน โอ้โหนี่ฮะเตาถ่านอังโลฮะ ไฟพืดๆเลย
มีหมูมีไก่จ้า
แล้วราคาชามเท่าไหร่ครับ
สี่สิบกับสี่สิบห้าค่ะ
แล้วสองอย่างรวมกันเหรอพี่
ก็สี่สิบห้าค่ะ
ผมขอเล็กน้ำรวมมิตรนะพี่
จ้า
เตาถ่านนะครับ วันนี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรไก่กับหมูนะครับนี่ฮะตีนเด่นเลยนะฮะตีนไก่เด่นเลย เป็นน้ำใส เส้นเล็ก แต่ดูท่าทางจะตีนเปื่อยนะแถมปีกอีกหนึ่งอันเดี๋ยวลองชิมดูก่อนเป็นรสชาติเป็นไง ใส่พริกแบบบางๆเอ๊ะขอซดน้ำแกงก่อนมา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 
นี่แห้งครับ แห้งของใครเอ่ย
ร้อน
อร่อยจนสำลัก
พริกป่นเผ็ดนะคะ
ตีนไก่น่าจะเปื่อยเนี่ย
ไม่เอาตีนไม่เอาตีน
เอาเล็กแห้งต้มยำหมู
อืม ละลายในปากเลยอะ
ของพี่อะนะ
ละลายในปาก
เส้นเล็กแห้งต้มยำ แห้งต้มยำ
อย่าไปซูดเหมือนในคนเมื่อกี้นะครับ
อันนี้น้ำเนาะ
เดี๋ยวจะติดคอ
สำลักนะครับ
จากน้ำใสนะครับ จะเปลี่ยนเป็นต้มยำทันที เป็นยังครับ
ทำไมเป็นสีแดงอะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว ต้มยำไงพริกเผาไง
ต้มยำพริกเผา
นะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นเล็กต้มยำ ทันทีครับ
โอ้โหแม่งน่าทึ่งว่ะ
นะ
นะ จากน้ำใสเป็นต้มยำ
Amazing Amazing
ซูดเด้ซูดเด้ซูดเด้
ที่ล็อก
ซูดเด้สำลักเปล่าสำลักเปล่า ทำท่าสำลักหน่อย
เผ็ดร้อน สุดยอดครับ
โทษนะครับ
กูไม่แล้ว
มามามาเพิ่มกุ้ง
แต่กูไม่มีกุ้ง
อ่ะเพิ่มกุ้งเพิ่มกุ้ง
นะครับผมเพิ่มกุ้งเพิ่มถั่ว
ไม่สั่งต้มยำไป
นี
โอ้ยมือบัง่มือบังพี่มือบัง
เลย
พี่เขาใจดีดูดิ
เพิ่มโอ้โหกุ้งแห้ง
โอ้โหเป็นไงกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งมาจากไหนอะพี่
อืม มาชัย
มาใส่หาอะไรอยู่พม่าตรงนี้